ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง
เลือกเลย คุ้มกว่ากับชีวิตที่เหนือระดับ
หลังจากที่พูดคุยในช่วงที่แล้วนะครับ แล้วก็บอกพี่สมจิตว่าผมขอสมัครเป็นศิษย์สักหนึ่งวันนะครับวันนี้นะครับ
โอ้โห
แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนยูนิฟอร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเปลี่ยนชุดเป็น
ครับ
ลำลองแล้วนะครับวันนี้ต้องให้ทั้งพี่สมจิตแล้วก็คุณครูเฉนะครับ
ครับ ครับ
สอนผมในการชกมวยตั้งแต่อ้าวเด็กๆเลยพื้นฐานเลยนะครับเออ
พื้นฐานเลย ครับเริ่มต้นใครมาเรียนสมจิตต้องได้รับการต้อนรับแบบนี้
ครับ
เรียนแบบนี้แต่วันนี้เราจะรวบรัดให้
ครับ
เริ่มต้นจากพันมือเลยครับเฉครับ
โอ้วันนี้คุณเห็นเห็นเห็นหุ่นครูเฉแล้วนี่ไม่ผมไม่
โอ้เมื่อก่อนนี่ฮะมาตัวใหญ่มากครูเฉเป็นเบาหวานเป็นความดันตอนนี้ไม่เป็นแล้วฮะ
ครับ ครับ โอ้ ครับ โอ้ทีนี้
หายหมดแล้วเป็นมะเร็งแทนตอนนี้
หาย
เราเล่นนะผู้ชม
อ่าเราเล่นนะครับเดี๋ยวขั้นแรกครับพี่สมจิตครับ
อ่าแล้วนี้ เทคนิคต้องพันมือก่อน
อ๋อพันมือนะครับโอเค
พันมือเนี่ยเพื่อจะช่วยเรื่องของการ ลดแรงกระแทกแล้วก็ป้องกันการบาดเจ็บนะครับเรามาเราต้องมีผ้าพันมือนะครับไว้ต่อยนะครับซึ่งเป็นพื้นฐานของการ เรียนรู้นะครับ
ครับ
การพันมือก็จะมีหลักวิทยาศาสตร์ด้านกีฬาก็คือต้องพันให้เป็น พันรัดข้อให้เป็นนะถ้าคนพันไม่เป็นนี่
อ๋อ
เดี๋ยวต่อยอาจจะข้อมือซ้น
อ๋ออันนี้ก็คือมันก็
เกิดเกิดการบาดเจ็บ
มันก็มีวิทยาศาสตร์การกีฬามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
แน่นอนครับ
โอ้
นะฮะ
ครับ
เอามือแน่นไปไหมฮะไม่แน่นนะอ่าโอเคครับ
อ๋อไม่ครับ ได้อยู่
เราก็จะต้องพันมือให้นักเรียนทุกครั้งไป นี่พันรอบข้อ
อืม
พันสันหมัดนะครับ
โอ้ก็อย่างที่พี่สมจิตบอกไปว่ามันการป้องกัน
กระชับกระชับ
ใช่ครับใช่
ครับอ่ะ ครับ แหมแต่หน่วยก้านพิธีกรของเรานี้ได้เลยนะฮะ แม่
คือหน่วยก้านได้แต่ว่าต้องดูแรงมีมีแรงหรือเปล่า
เริ่มต้นฮะทุกคนมาที่สมจิตยิมก็จะ ไม่เคยเรียนมวยมาก่อน
ครับ
ก็จะไม่มีไม่มีแรงครับแป๊บเดียวก็เหนื่อยแต่ว่าเราจะสอนเป็นขั้นตอนขั้นตอนไป
อ๋อครับครับ
พอวันหนึ่งวันที่สองวันที่สามพอเริ่มเฮ้ยมันร่างกายเริ่มฟื้นฟูเริ่มสนุกแล้วต่อไปก็จะสนุก
ครับ
แล้วคนก็จะติดใจก็จะมาเรียน เรียนมวยไทยก็จะมีเราจะเปิดเพลง
อืม
จะไม่เงียบเหงาจะมีเพลงตามจังหวะโยกแรปโยกโอ้นี่สนุกสนานแน่นอนครับ
ครับ ครับ
นี่นะครับก็จะมีวัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยทำงานเราก็จะต้องให้ครูทุกคนนะดูแลอย่างใกล้ชิด
ก็คือทุกคนต้องเริ่มต้นจากจากจุดนี้นะครับ
ใช่ครับเริ่มต้นจุดนี้
ครับ
ต่อไปขึ้นเวทีเลยครับเชิญครับ ครับอ่ะพี่เป็นใจเชิญครับพี่ผมเลยใช่ไหมครับขึ้นมาได้เลยพี่อ่าได้นี้เลย เริ่มต้น เราจะ หลักสำคัญที่สุดคือการต้องหัดตั้งการก่อน
ครับ
เราหันหน้าไปทางนู้นเลยครับ
โอเค
นี่นะมาจากตรงนี้
อ่ะโอเคครับ
ทับทางผู้เฉียนะครับ
อย่างนี้อย่างนี้ไหม
หนักซ้ายขวา
อ๋ออ่ะเนี่ยครับ อ่า ครับ
น้ำหนักลงที่ปลายเท้า
ครับ
นะครับ โอเค ยืนขยับ อ่า ขยับตลอดนะครับขยับ
ครับ
แล้วต่อไปเนี่ยเป็นการก้าวก้าวเดิน ก้าวเดินไปข้างหน้าและหลังนะครับก้าวเดินหน้าและหลังก่อน
ครับ
ก็ดูนะครับหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
ใช่ครับตัวนั้นการก้าว <coughs> ก้าวไปข้างหน้าปุ๊บเนี่ยก้าวปั๊บเนี่ย พอเท้าก้าวเท้าหลังตามมาเนี่ยให้มันอยู่ในระดับเดิม
อ๋อ
ระดับเดิมที่เรา
ที่เราเรายืนอยู่ครับ
ที่เราใช่ครับที่เรายืนอยู่ตอนแรกให้อยู่ระดับเดิมให้เท่าเดิม
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับโอเค นะครับเดี๋ยวให้สัญญาณแล้วก็ก้าวพร้อมกันนะครับ
ครับ ครับ
หนึ่งสองสามสี่โอเค
โอเคครับ
ยืน อ่าขยับก่อนหนึ่งสองสามสี่พอสี่ปุ๊บมาขยับยืนอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับปึ๊บหนึ่งสองสามสี่โอเค
อ๋อ
ขยับ อ่าการขึ้นมายกการขึ้น
ครับ
ตัวนะครับดูการนะครับวิธีการตั้งการมวยที่ถูกวิธีคืออย่างนี้ครับนี่
อ๋อ
ไม่เกร็งนะฮะโอเค
ครับครับ
ขาหนักทั้งสองข้างหนักเท่ากันอย่าให้หนักข้างใดข้างหนึ่ง
อ๋อครับ
โอเคครับ
ครับ
จะรอดไหมครับพี่สมจิต <laughs> ผมจะรอดไหมเนี่ยวันนี้
นะ สบายมาก
<laughs> โอเคครับ
ปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ ต่อไปซ้ายและขวานะครับให้ก้าวไปคู่ขนานไป
ครับ
คู่ขนานนะครับอ่าโอเคครับสามสี่
ครับ
จะอยู่ระดับเดิมเท้าอยู่ระดับเดิมนะครับอ่า
นะ
สัญญาณนะครับปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่
ครับ
ซ้าย
ปึ๊บ
เอ๊บ
หนึ่งสองสามสี่โอเคครับ ปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่
โอเคครับ
ปึ๊บ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่โอเค
โปรโมเตอร์อยู่ข้างหลังโปรโมเตอร์
การก้าวก็มีแค่นี้ต่อไป เริ่ม <coughs> รวมเลยนะครับหน้า หลังซ้ายขวาอ่า โอเค ปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าสองสามสี่หนึ่งสองสาม อ๋อโอเค
นับงี้เหมือนซ้อมเต้นนะ
<laughs> เหมือนซ้อมเต้นเลยครับ
เหมือนลีลาเลยอีกทีนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอาละผมว่าการเดินใช้ได้ยัง
เอ๊ะ ใช้ได้ครับ
ครับ
ครับ
โอเคต่อไปนะครับเป็นหมัด
ออกหมัด อ่า
ครับ
หมัดนะครับ เริ่มจากหมัดแรกเลยหมัดข้างไม่ถนัดเนี่ย ข้างซ้ายเนี่ย
คือหมัด
ครับ
ก็คือหมัดยับเรียกว่าหมัดยับใช่ครับหมัดยับ
ครับ
การออกหมัด บิดหมัดกระดกศอกโอเค ต่อยระดับสายตานะครับ อ่าครับ โอเคไหล่นิดนึงอ่าโอเคครับใช้ได้
นี่ถูกต้องครับ
อ๋อคือมือต้องอย่างนี้ตลอดใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับมือการตั้งการ์ด
ได้ครับ
โอ้ปึ๊บ
ครับ อ่า โอเคนะครับ
ผมไม่เก่งนะไม่เก่ง
ปล่อยฟรีๆนะครับไม่ต้องเกร็งนะครับ
โอเค ครับ
นะครับ
ครับนี่
ครับอ่า เอ๊บมา
แย็บดีครับ
อ่าบิดนิดนึงบิดสะโพกนะครับบิด
อ๋อ
นั่นแหละส่งไปนั่นแหละครับ
ดีๆ โพกอ่าอ่า ครับเปิดส้นเท้านิดนึงเปิดส้นเท้า
แย็บดี
บิดตรงปลายเท้า เท้าบิดตรงปลายเท้าเล็กน้อยนะครับโอเค
ปึ๊บ
ปั๊บ
อ่าแล้วส่งลงมา
อ่า ปั๊บปั๊บ
ดีเยี่ยม
อ่า ปั๊บ ปั๊บ
ดี
โอเค ปั๊บ
เอา
โอเค ปั๊บ อ่าโอเค
อ่ะได้แล้วหมัดแย็บต่อไป
ต่อไปมัดขวามัดตรงหลัง ครับ อ่า
กลับที่เดิม
ส้นเท้า โอ เค ก็เป่า เป่านิดนึงนะครับ อ่า
นี่ฮะเรียนมวยแล้วหุ่นดีแล้วบุคลิกดีด้วยนะ
ครับ ครับอ่าครับว่าครับครับ โอเคนะครับมาเอ๊บมา
ก็
เลย โอเค มามาโอเค
ครับเอ๊บ
ปั๊บ
ดี
โอเค ปั๊บปั๊บ อ่า ปั๊บปั๊บ
ดี
โอเค
เอ๊บ ดี
โอเค
เอ๊บ อ่ะลองดูนะต่อไปหนึ่งสอง
โอเค หนึ่งสอง
หนึ่งสองดูเฉยต่อยดูกันนะครับดูนะนี่มาเอ๊บ
ดูนะครับหนึ่ง
หนึ่งสองเห็นไหมเอ๊บหนึ่งสองเห็นไหมเอ๊บหนึ่งสองนี่ลองดูนะ ลองดูหนึ่งสองนะลองกลับมาที่ครูนะอากาศดีโอเค
อ่า
หนึ่งสองเอ๊บหนึ่งสองกลับที่เดิมขยับไว้ นี่
มา
เอ๊บ
โอเค
หนึ่งสองดี อากาศไว้เอ๊บ
ก้าวนิดนึง
หนึ่งสองนั่นแหละก้าวซ้ายมานิดนึง
อ่าก้าวเข้าไปก้าวเข้าไปนิดนึง
เอ๊บหนึ่งสองดีถูกต้องดีนะเอ๊บ
อ่าครับขวา
หนึ่งสองเยี่ยม ปัดเย็บ ตึงต่อยหลังตึงเย็บปังหลังปึ้งหนึ่งสองตึงตึงสี่มัดหนึ่งสองสามสี่โอ้โห
โอเค
เยี่ยมต่อไปเข่าเลยครับคุณเฉ
เยี่ยม โอเค
หมัดได้แล้วฮะตอนนี้เราเรียนรู้อย่างเร็วมากนะเพราะว่าลักษณะของนักเรียนเราเนี่ย กึ่นดีมากอ่ะต่อเลย
ครับ
ต่อไป เอา หมัด ปลายเท้า
ครับ
เตะ นะครับ
อืม
เตะ ต่อไปเตะเนี่ยมีสี่ step นะครับสี่ step การก้าว
ครับ
การเตะเนี่ยจะก้าวเฉียงนิดนึง จะก้าวเฉียงไปด้านข้างนิดนึงนะครับ
ครับ
ดูนะครับ หนึ่งสองสามสี่
อ๋อเก้าเฉียงเตะตรงนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ต้องครับ
ก้าวเฉียงเตะนิดนึงนะครับ
อ่าดูเฉยนะ หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
สองสามและสี่กลับที่เดิม
นี่
ทีนะอ่าปึ๊บ
ยืนที่เดิมนะครับหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสอง วิธีการเตะยกขามานะ เตะคือเหยียดขาตึงมางี้แขนขวาเหวี่ยงนะครับปลายเท้าเหยียดอย่างนี้ฮะไอ้ตาตุ่มดำนิดหน่อยนะเพราะว่านั่งเล่นไพ่บ่อยครับผม ต่อเลยครับ
อ่านะครับ ตาม โอเคครับครับ หนึ่งสองสาม
อ่า
เตะขวาเวียงแขนขวานะครับ
เตะแขนขาลงโอเค
ลงเตะขวาเวียงแขนขวานะครับ
นะ มาเดี๋ยวกูจับขาให้เอาเอ๊บ
ครับหนึ่งสอง
สาม
สามสี่
สี่ครับที่เดิม
อ่า
ก้าวนิดนึงอ่า
ครับ สองสามสี่ free hand เลย ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
คือไม่ต้องเกรงว่างั้นนะครับ
ใช่ครับไม่ต้องเกรง
เกรงพร้อมขา
ครับ
เรียนบอลฟรีๆเลยนะครับฟรีๆปล่อยไปเลยครับ หนึ่งสองสามสี่
เตะแรงเตะแรงไว้
วันนี้วันนี้ก่อน
หนึ่งสองสามสี่
อ่าเบื้องต้นก่อนทีหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ อ่าวันนี้อ่ากลับไปไว้อีกทีนะอีกทีขออีกที
ครับหนึ่งสองสามสี่อ่าต่อไป เตะซ้าย
ครับ
นับสี่เช่นกันสี่ step มีสี่ step เช่นกันเพียงก้าวขวาก้าวขวาไปหนึ่งก้าวเฉียงไปข้างหน้าหนึ่งเตะสอง สาม
ครับ
สี่
ครับก้าวมา
หนึ่งสองสามสี่
ทีหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
โอเคมาก้าวมาช้าๆนะเบาๆก้าวซ้ายก้าวขวา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ก้าวมา
หนึ่งสองมือ
เอาไหม
มือ
เอานี้เลยนะยกขามา นี่นะปกติมืออยู่นี้มือนี้เบี่ยง
อ๋อนี่เบี่ยง
อ่า
มือนี้จิกแก้มไว้เลย
อ่ายกขามายกขาซ้ายมา นี่มือตั้งตรงนี้เบี่ยงพร้อมกับยืดขาอย่างนี้นะครับโอเค ทีหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
เริ่มงงนะท่านผู้ชมตอนนี้ขวาถนัดเตะสวยแต่พอซ้ายชักจะงงเอ๊ะจะยกจะยังไงดี
อันนี้ถือว่าเป็นความยาก
ความยาก
ความยาก
เอาต้องค่อยๆสอนไปขออีกทีขออีกที
โอเคครับ
ครับ หนึ่งสองสามสี่โอเค
มาอีกที
ขยับขยับยืน
มือกาดครับกาด
อ่า ครับ หนึ่งสองสามสี่
เยี่ยม
อ่า
ทีนะ
ครับ หนึ่งสองสามสี่โอเค
ผู้เชฟครับผมว่าประมาณนี้เนี่ย ออกหมัดออกเตะเนี่ยผมว่าดูจากทักษะแล้วสามารถเข้าเป้าได้เลย
ได้เลย
เพราะเราดูศักยภาพของนักเรียน
ครับ
พอนักเรียนเรียนรู้ช่วงหนึ่งปุ๊บพอเราเตะเป็นอ่ะเราสามารถที่ครูสอนเป้ามันจะเป็นเร็วขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใส่นวมเตะเป้ากันเลย
อืม
คู่เดียว
เดี๋ยวมาดูกันครับคุณผู้ชมครับ อ่าคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับหลังจากที่ไปซ้อมเบสิกว่าพื้นฐานนะครับกับครูเฉแล้วก็พี่สมจิตเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็นี่พี่สมจิต
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง
ครับ
ครับ
ซ้อมข้างบนดีข้างล่างไม่ดีเดี๋ยวให้ครูเฉทุบเลยครับ
ผมคงไม่รอดนะคุณครูเฉ
ใจดีครับ
อ่า
เอาละเริ่มต้นเลยเดี๋ยวครูเฉสอน
ครับ
เหมือนเดิมนะครับเริ่มจากหมัดก่อนนะครับ
ตั้งขาขึ้นมายื่นขยับ ยับ
ดี
โอเค
กำหมัดด้วยนะกำหมัดด้วย
เข้าหานะครับโอเค ยับ
โอ้ย
โอเคยับ ขวา ขวา หนึ่งสอง โอเคหนึ่งสองมาอ่าหนึ่งสอง
อ้าว
สี่มัดหนึ่งสองสามสี่เอ้ยับปักไปนะครับเตะ
โอ้ ลองดูนะอ่าดูครูเตะดูก่อน
อ่าการ step การก้าวนะ
อ่า
เดี๋ยว
ครับ
โอเคครับ
ครูเตะดูก่อนนะเมื่อกี้หนึ่งสองโอเคแล้วครูเตะนะครับก้าวขวาเตะซ้ายแขนเบี่ยงกลับที่เดิม
ครับ ครับครับ
ดูนะ ก้าวขวาเตะซ้ายแขนเบี่ยงกลับที่เดิม โอเค
โอเคครับ
ลองดู
อันนี้คือคนมาเรียนเนี่ยบางบางทีก็บอกเอ้ยเตะแรงแค่ไหนอะไรยังไง
ครับ อ๋อเตะตามที่เรา มีพลังเตะได้เลยนะครับ
ไม่ อย่างอย่างคุณครูเฉนี่ไม่ไม่ไม่เจ็บตัวแน่นอน
โอ้ไม่มีเจ็บครับ
เออ
ไม่เคยเจ็บที่นี่ครับมีแต่ไปตายที่โรงพยาบาลครับ <laughs> ล้อเล่นไม่มีเจ็บเพราะว่าครูเราฝึกมาอย่างดี
เออ นะครับ ครับ
ร่างกายแข็งแกร่งนักเรียนเตะเท่าไหร่ได้เอาตามที่แรงเรามี
ครับ
หรือถ้าไม่แน่ใจลองทดสอบเบาๆไปก่อน
อืม
ว่าเตะประมาณไหนนะครับลองดูครับ
ครับโอเคครับ
โอเค เตะขวาอ่า
เอียงแขนนะครับเอียงแขนขวาครับ
ยืด ยืดก้าวเฉียงออกนิดนึงก้าวเฉียงไปครับ
เข้ามา ดีขาตึง
ใกล้ใกล้อีกนิดนึง
เข้าใกล้นิดนึง กระยะดีๆฮึบ
ครับ อ่า ยืดครับ
แรงได้นะฮึบดีแรงได้ไหมแรงได้กว่านี้
โอเค นี่ บิด โอเคบิดสะโพกเข้ามาครับ
โอ้ย ฮึบ
นั่นแหละ
ยังยังยังใจเย็นๆรอก่อนรอก่อน
อ้าว โอ้ อ๋อรอให้คุณครูบอกก่อน
รอเล่นรอเล่นอ้าว
โอ้โห สนุกครับคุณผู้ชมครับเออ
ถามก่อนเป็นไงบ้างเหนื่อยยังยังนะ
มันได้เหงื่อดีครับพี่พี่สมจิตครับแล้วก็
เออ คือการเตะเนี่ยมันได้กระชับด้วยนะ
ครับ
บางคนคิดว่าอัดเตะไปน่องจะโตอันนี้ไม่ใช่ฮะขอเรียนท่านผู้ชมก่อนว่าการชกมวยกับเราเนี่ยเราจะไม่เน้นให้
อืม
น่องโตหรืออะไรกล้ามใหญ่
ครับ
เราเน้นให้กล้ามเนื้อลีนและกล้ามเนื้อ fit firm เท่านั้น
คือเหมือนกันเหมือนการ
นะครับ
burn
ครับไอ้ที่เราหยุดคุยเนี่ยเพราะว่าอยากให้พิธีกรหยุดเหนื่อยหายเหนื่อยก่อน
เออสังเกต
หายเหนื่อยแล้ว
หายเหนื่อยแล้วครับครับ
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย มีหมัดด้วยให้หมัดแล้วหนึ่งสองแล้วเตะนะ
ครับ
หนึ่งสอง
ตึ้งตึ้ง
อ่า
เอามา
ครับหนึ่งสอง
ปึ๊บ เตะขวาเข้า
เตะขวา อ่า
ดี
ขยับขยับหนึ่งสอง เตะขวา
ดี
อ่า ขวาอีก อ่าเราเตะซ้ายนะครับ
ก้าวซ้ายก้าวขวาเตะซ้ายเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงเดี๋ยวคุณดูหน่อย
ซ้ายนะครับ
ซ้ายนะอ่ะคุณเห็นไหมนะก้าวขวา
หนึ่ง
เตะซ้าย
สองสามสี่อ่า
กลับที่เดิม หนึ่งสองสามสี่ดูมือดูมือครูด้วย
หนึ่ง สี่
ครับ
หนึ่งสองสามสี่อ่ะ
หนึ่ง อ่า
ต้อง แยกนิดนึงครับคุณผู้ชมครับซ้ายขวานะครับ
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยาก
อ่ะดูนะ ก้าวขวาก่อน
อ่าขวาหนึ่งสองสามสี่
สบายปึ๊บ
วางข้างหลังนะครับเริ่ม
โอเคโอเคนี่
อ่า เริ่ม
มา
ครับ
โอเคดีขึ้นเหยียดขาตึง
อ่า ครับ
ดี
โอเค
ลงขวาลงซ้ายลงขวาซ้ายทีนี้มาขวาซ้ายก้าว
อ่า ซ้ายซ้ายก่อนซ้ายอ่าโอเคไปขวา
ตึงเอาขวา ชิดมาหลังให้ดีตึงเอาซ้าย
ซ้าย
มา เอาขวาเช็ค balance ให้ดีเหวี่ยงแขนให้ดี
ซ้าย หนึ่งสองครับครับหนึ่งสองครับขวาครับยับ ยับ ตรงหนึ่งสองครับเตะ
เฮ้ย
ซ้าย อ่าขวาอ่าต่อยปังยับครับนี่หนึ่งสองปังพักอ้าวลองเข่านะครับ
ครับ
เข่า
เข่าเดี๋ยวคุกเข่ารู้ก่อน
ก้าวเข้ามา
อ่ะ
แต่คุกเข่ารู้ก่อนนะ
อ่า
เข่าคือการก้าวซ้ายมานิดนึงเข่าจึ๊กเห็นไหม อ่าโอเคส่งแรงจากสะโพก
ครับ
มา เข่า
เข่า
ตึ้งดีเหยียดขาลงคุกเข่า
อ่า
ครับ
ลง
เอ๊บ
อึ๊บ
อ่า
ตึ้งดี
เข้ามาอีกเข้ามาอีก
ใส่นิดนึง
เอ๊บ
ตึ้งดี
อ่าเอาให้ถึง
ครับ
เอ๊บ
ยันเข้าไปตึ้ง
อ่านั่นแหละ ขวา
ตึ้งดีมา
อ่าซ้ายได้ซ้าย
ตึ้งดี
ขวา ปังเตะขวา
อ่า
ต่อยขวาตรงเตะ
เอาละไปเป็นชุดไปเป็นชุด
เข่า มา
ไปเป็นชุด
เตะ
เฮ้ย
เอ้ย
นี่
ยับ อ๊บหนึ่งสองปังปังเตะขวาตรงต่อยขวาปังเข่าตึ๊บเตะปังนี่ครับโอ้โห
ก่อน พิธีพิธีกรผมเริ่มหน้าเหลืองแล้วครับตอนนี้
โอ้
เอาถามความรู้สึกหน่อยถามความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้าง
โอ้
อะไรบ้างที่ได้ตอนนี้
คือ ต้องบอกครูเฉครับพี่สมจิตก่อนนะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ ได้มาได้ได้มาชกมวยแบบนี้
ครับ
แล้วคือดูแต่ในทีวีอย่างเดียวพอลงมาชกตัวเองเนี่ย รู้สึกว่า อย่างแรกเลยคือถามว่าความเหนื่อยของเราเนี่ยเหงื่อเหงื่อของเราที่ออกมาเนี่ยมันเป็นผลดีต่อสุขภาพร่างกายของเรา
ครับ
ครับได้เหงื่อได้ออกกำลังกายแขนขาทุกส่วนเลยเนี่ยถือว่าเป็นผลดีกับสุขภาพของเรา เหนื่อย
แต่มวยไทยนี่ได้ทุกส่วนจริงนะ
ครับ กับ
ได้ทุกส่วนนะหมัดเท้าเข่าศอกนี่เรายังไม่เพิ่มศอกให้
อืม
เออถือว่าวันนี้พิธีกรถือว่ามาก็เรียนรู้ได้เร็ว
โอเคได้เร็วครับ
นะอย่างที่บอกว่าวันนี้เราเรียนรู้แป๊บเดียวเองปุ๊บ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 อย่างต่อเนื่องเพื่อจะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับว่าการเรียนมวยไทยแต่ที่ผมพูดอยู่ตลอดเวลาว่ามันได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพิธีกรลองด้วยตัวเองก็รู้ว่าได้อะไร ได้ความเหนื่อยเหนื่อยก็คือได้สุขภาพ
อืม ครับ
ได้เหงื่อได้หุ่นที่ fit firm
ครับ
นี่นะฮะ
โอ้สุดยอดวันนี้
อีกสักหน่อยไหมอีกสักหน่อยไหม
อีกสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ
อีกอ่ะอีกสักนิดนึงครับเชิญครับ
เออ
ให้พักเหนื่อยเฉยๆเมื่อกี้
ครับ ผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้ลงซ้อมชกมวยด้วยตัวผมเองนะครับก็ได้รู้แล้วว่าการชกมวยเนี่ยครับมันต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนในการฝึกซ้อมกว่าที่จะสำเร็จตามที่เราฝันไว้อย่างพี่สมจิตประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับวันนี้เนี่ยถือได้ว่าได้เหงื่อด้วยได้ออกกำลังกายด้วยใครที่สนใจนะครับก็ขอเชิญนะพี่สมจิตยิมวันนี้ฝากพี่สมจิตเชิญชวนประชาชนสำหรับผู้ที่สนใจครับ
ครับใครที่สนใจนะครับมาเรียนมวยไทยเพื่อสุขภาพนะครับเรียนมวยไทยเพื่อออกกำลังกายสิ่งที่ได้ก็คือได้สุขภาพของตัวท่านเองนะครับ
ครับ
เรื่องการอนุรักษ์เรื่องการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีมวยไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเป็นคนไทยต้องร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
และถ้าใครมาสมจิตยิมก็จะมีครูที่หน้าตาดีของเรายืนอยู่ด้านนี้ฮะรอบริการท่านนะคอยจับเป้าคอยสอนทุกอย่างรับรองว่าท่านมาแล้วจะได้อะไรมากกว่าที่คิดจริงๆนำสิ่งดีๆนี้กลับบ้านได้สุขภาพได้หุ่นฟิตเฟิร์มกลับบ้านไปอย่างแน่นอนครับ
ครับ อืม เรียกได้ว่ามานี่ได้แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับวันนี้ก็หมดแล้วแล้วสำหรับรายการของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่สมจิตจงจอหอโค้ชเฉนะครับแล้วก็ คุณครูทั้งสองท่านนะครับครูเฉนี่เก่งมากๆเลยนะครับแล้วก็หุ่นดีหล่อด้วยนะฮะวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้นะฮะ ว่าใครหล่อนะ
นี่
ถ้าครูเฉหล่อผมก็นั่นเองสิครับ
อ่านี่ก็ณเดชน์ไงครับโอ้
โอ้โห นี่ถ้าถ้านี่หล่อนี่ก็เป็นลมแล้วสตาร์แล้วครับ แม่
โอ้วันนี้มามาชกมวยแล้วเนี่ยได้หัวเราะมาบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับได้แก่โรงพยาบาลปอแพทย์
ก็สุวิผลหลวงอัษฎางค์นะครับ
ครับอันนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักของเราเนี่ยต้องขอบคุณมากๆเลยวันนี้เราทั้งหมดนะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่เทปหน้าวันนี้ซ้อมมวยต่อครับสวัสดีครับ
ครับ S S เฮ้เฮ้เฮ้
คุณผู้ชมครับที่สมจิตยิมนะครับถือได้ว่าการตอบรับจากประชาชนทั้งชาวอำเภอปากช่อง แล้วก็ในพื้นที่อื่นๆเนี่ยนะครับการตอบรับดีมากๆเลยนะฮะซึ่งในขณะนี้เนี่ยก็มีลูกศิษย์นะครับที่มาเรียนชกมวยที่สมจิตยิมเป็นจำนวนมากด้วยหนึ่งในนั้นนะครับก็มีคุณพ่อกับคุณลูกนะครับสองท่านที่มาเรียนเดี๋ยวเรามาสอบถามกันดีกว่าว่า ทราบได้อย่างไรว่ามีสมจิตยิมนะครับเรามาเรียนคอร์สแบบไหนบ้างสวัสดีครับคุณพ่อครับ ครับ แล้วก็น้องอะไรเอ่ย
สันสันครับ
ชื่ออะไรครับ
สันสันครับ
น้องสันสัน
สั้นๆครับ
น้องสันสันกับคุณพ่อนะครับก็เดี๋ยวมาสอบถามคุณพ่อกันดีกว่าว่าคุณพ่อทราบยังไงครับว่ามีสมจิตยิมแล้วก็มาเรียนคอร์สยังไงบ้างนะครับ
อ่าก็ได้ข่าวนะครับจากทางวิทยุนะครับท้องถิ่นเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ว่ามีเปิดสอน แล้วโดยส่วนตัวก็คือ
อืม
รู้จักกับพี่สมจิต
ครับ
บ้างก็ก็เลยแบบทราบข่าวจากพี่เขาอะครับพอพี่เขาก็เออมาแนะนำว่าเออเนี่ยเปิดหน้าอะไรลองเอาลูกมาแนะนำลองมาเรียนดูอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
ก็ลองเข้ามา
ครับแล้วอย่างสันสันนี่เขาสนใจมากน้อยแค่ไหนครับกับกีฬาชกมวยครับ
ก็ ก็มีมีบ้างครับตามเด็กผู้ชายเนาะก็มีเรื่องต่อสู้อะครับก็ชอบก็
ครับ
พอมาดูก็เห็นปุ๊บก็โอเคอยากเรียนเลยอะไรเงี้ยครับ
เออนะครับ
ก็เลยพาเรียนครับ
ครับแล้วลงคอร์สน้องสันสันนี่ลงยังไงบ้างครับคุณพ่อครับ
อ๋อที่ยิมจะมีโปรโมชั่นนะครับที่ผมแต่เอ่อเห็นว่า
ครับ
ลงสามสิบชั่วโมงอะครับสามสิบชั่ว้โมงคือคอร์สเต็มเลย
โอ ครับ พอเต็มเลยนี่ครับ
ใช่ครับสามสิบชั่วโมง
แล้วอันนี้น้องสันสันเรียนได้กี่ชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ น่าจะ
เออน่า สิบแล้วครับ เกือบสิบนะครับอาจารย์ครับ
เกือบสิบแล้วนี่ครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าทั้งเก่งทั้งน่ารักเลยนะครับทั้งคุณพ่อทั้งคุณลูกเลยนะครับอันนี้เดี๋ยววันนี้มาเรียนชกมวยกันนะครับน้องสันสันนะครับชอบไหมครับสันสันครับ ชอบไหม
ชอบครับ
ชอบครับเออเห็นแข็งแรงมากๆเลยเมื่อกี้วิดพื้นนี่กี่ครั้ง กี่ครั้งเอ่ยสิบครั้งเออ <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นความน่ารักของทางคุณพ่อแล้วก็น้องสันสันนะครับที่มาเป็น member ของสมจิตยิมในครั้งนี้ครับก็ขอให้เรียนอย่างสนุกสนานแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งคุณพ่อคุณลูกเลยนะครับวันนี้ขอบคุณพ่อแล้วก็น้องสันสันมากขอบคุณครับ ครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่สัมภาษณ์คุณพ่อแล้วก็น้องสันสันไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับ member อีกทั้งสามท่านที่มาลงคอร์สเรียนที่สมจิตยิมในครั้งนี้ก็เมื่อสักครู่นี้ก็วอร์มร่างกายกันไปเหงื่อตกกันเป็นแถวเลยนะฮะก็เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันทั้งสามท่านดีกว่าว่ามีความรู้สึกอย่างไรที่ได้มาลงคอร์สที่สมจิตยิมในครั้งนี้สวัสดีทั้งสามท่านเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเดี๋ยวให้แนะนำตัวทั้งสามท่านเลยครับท่านแรกชื่ออะไรครับ
ชื่อออฟครับผม
คุณออฟนะครับ
โอมครับ
คุณโอมครับ
ชื่อโตโต้ครับ
คุณออฟคุณโอมแล้วก็คุณโตโต้ทั้งสามท่านนะครับ ก็มาโรงเรียนชกมวยที่สมจิตยิมในครั้งนี้ ต้องถามคุณโตโต้ก่อนดีกว่านะว่า มีความรู้สึกยังไงครับที่ได้มาลงเรียนคอร์สที่สมจิตยิมในครั้งนี้สนใจกีฬามวยอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ก็สนใจอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเป็นกีฬาที่
ครับ
แข็งแรงเป็นกีฬาที่แบบสามารถป้องกันตัวได้เลยสนใจเป็นพิเศษครับ
เออนะครับอันนี้คุณโตโต้ลงลงคอร์สยังไงครับ
ลงคอร์สตอนนี้ลองสมัครเล่นๆดูก็ สิบครั้งก่อนครับเป็นคอร์สสิบครั้ง
คอร์สสิบครั้งนะครับเออ
น่าจะมีต่อครับ
ครับ แล้วของทางด้านคุณโอ๊ตนะครับ
โอมครับ
ว่าคุณโอม <laughs> คุณโอมนะครับ ลงคอร์สยังไงครับอันนี้ครับ
ลงคอร์สครั้งแรกสามสิบครั้ง แล้วก็ต่อเป็นครั้งที่ต่อไปอีกสามสิบครั้งละ
อืม โอ้ อันนี้แสดงว่าลงมานานแล้ว
อ่าถ้ารวมครั้งที่แล้วก็อยู่ประมาณสี่สิบเจ็ดครั้ง
สี่สิบเจ็ดครั้ง โอ้ เป็นไงบ้างครับ
ก็เมื่อก่อนนี้เตะฟุตบอลแล้วก็มาทำงาน แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายละ แล้วก็รู้สึกว่า เรารักกีฬาอยู่แล้ว ก็ ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้ววิ่งเตะฟุตบอลก็ไม่ไหว
อืม ครับ
พอดีได้ยินข่าวที่นี่ก็ลองมาดู
อืม
มาคุยกับพี่สมจิตดู ก็ครั้งแรกจนถึงครั้งนี้ก็ไม่ไม่มี ข้อกังขาในการออกกำลังกาย
อืม
เราได้ทั้ง ร่างกายที่กลับมา firm เกือบ firm โอเคแล้วเมื่อก่อนนี้ตัวแบบ
อืม
ไม่ได้คล่องขนาดนี้ แต่เดี๋ยวนี้ก็พอใจในระดับหนึ่งก็มีอะไรก็คุยกับพี่สมจิตตลอดว่าเรา ก็จะต่อไปอีกสามสิบครั้งแน่ๆ
ครับ ครับ แล้วคุณ คุณออฟนะครับ คุณออฟนี่ชอบกีฬาชกมวยอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ชอบครับก็ดูมวยอยู่เป็นประจำเลยครับ
เอ่อ อันนี้ลงคอร์สเท่าไหร่ครับอันนี้
อันนี้ก็เพิ่งมาครับพอดีเรียนเสร็จเรียนจบเสร็จก็มาลงคอร์สยาวเลย
ยาวเลยนะครับ
ครับผม
วันนี้ทราบข่าวจากไหนครับว่ามีสมจิตยิมเปิดอยู่ตรงเนี้ยครับ
พอดีทราบข่าวมานานแล้วก็จากคุณพ่อครับผม
ครับอ่า
ก็เลยมาลงดู
ครับโอ้อันนี้ก็ทั้งสามท่านก็ถือได้ว่าเป็น member ที่สนใจการชกมวยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาลงคอร์สอย่างคุณโอมจะลงโอ้สี่สิบกว่าครั้งแล้วนะครับ มามาเข้าคอร์สเนี่ยถือว่าร่างกายก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงคุณโตโต้ด้วยนะครับ ก็มาลงคอร์สทดลองลงก่อนสิบครั้งนะครับ รวมไปถึง คุณออฟด้วยนะครับ ทั้งสามท่านวันนี้ก็มาพูดคุยกันพอสังเขปนะครับสำหรับ member ที่มาสมัครการชกมวยที่สมจิตยิมยังไงก็ขอให้ชกไปเรื่อยๆนะครับ จนเก่งร่างกายแข็งแรงมากกว่านี้ขอบคุณทั้งสามท่านครับครับครับ